เราจะไปเลือกดูต้นที่มันแก่ๆเออ วี โดนแล้วโดนแล้ว เนี่ย เหยียบน้ำแท้ๆ เสิร์ฟเลยจ้าทุกคน โอ้โห โอ้ย ทุกคนโบวี่หนีเที่ยววันนี้นะคะไม่ได้พาทุกคนไปหนีเที่ยวที่ไหนเลยแต่ว่านี่ พาทุกคนมาหาวัตถุดิบที่ค่อนข้างที่จะหากินยากเพราะว่า มันมีขั้นตอนกระบวนการในการหาที่จะได้มานะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาเฉยๆมันก็แบบ ไม่ได้ไงมันไม่ได้เราก็เลยอะเอาเป็นอาหารเย็นวันนี้เลยก็แล้วกันนะคะไป เราไป ตัดหวายกัน อุ้ย ลืมไป ชุดเราอะไม่เหมาะกับการตัดหวายหรอกเดี๋ยวเราขอไปเปลี่ยนชุดกันนะ มาแล้วชุดเราพร้อมแล้วนี่หมวกเสื้อกางเกงรองเท้าบูทแล้วก็ถุงมืองำๆที่ตัดหวายนั่นเองไป และนี่ก็คือสวนหวายที่เราจะเอาไปทำอาหารเย็นวันนี้นะเดี๋ยวเราจะไปเลือกต้นที่มันแบบแก่พอดีเราสามารถเอาหวายเนี่ยไปทำอาหารได้หลายอย่างนะทุกคนไม่ว่าจะแกงจะซุปยำก็ได้ด้วยนะทุกคนมันจะก็จะแบบรสชาติขมๆนิดนึงเราจะไปเลือกดูต้นที่มันแก่ๆเออ วี โดนแล้วโดนแล้ว เนี่ย เหยียบน้ำแท้ๆทุกคนต้องระวังนะ ทุกคนไม่ต้องออเดอร์มานะว่าเราขี้เกียจตัดมันหากินยากไปหาซื้อเอาข้างหน้า ราคาก็ประมาณกำหนึ่งที่เราเห็นเขาขายอะกำเล็กๆที่ยังที่ยังไม่ได้ปอกนะร้อยหนึ่งอะได้ประมาณห้าหกต้นอะทุกคนลองคิดดูมันน่าจะมีกิโลละห้าร้อยอะ ขีดละประมาณห้าสิบบาทอะถ้าเกิดปอกแล้วนะ มามาเดี๋ยวเราจะพาไปดู อันนี้อันนี้คืออันนี้คือหวายต้นเล็กๆนะทุกคนคิดดูว่ากว่าที่มันจะโตเป็นสวนใหญ่ๆขนาดเนี้ยมันต้องใช้เวลาขนาดไหนนะ ทุกคน เราได้ต้นที่เราต้องการแล้ว แล้วเราก็จะใช้นี่ ระวังหนามด้วยนะ นี่ต้องตัด ตัดจำๆอึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ นี่ได้แล้ว แล้วเราก็คีบมันออกมา นี้ หาย ทุกคนเห็นไหมว่ามันยากมาก เพราะฉะนั้นไปหาซื้อที่ตลาดนะ ได้แล้วหนึ่งต้น มา ฉันว่าฉันเริ่มเก่งแล้วแหละ นี่ พอเราได้มาแล้วใช่ไหม เราก็มา เอาหนามมันออกนะ อย่าให้เหลือหนามแม้แต่นิดเดียวนะ มันจะแทงเอา อืม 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 นี่ทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้นะ อันนี้คือแบบปอกแบบหยาบๆไปก่อน แล้วเราค่อยไปเอาอันนี้มันออกทีหลัง นี่ทุกคนพอได้อันนี้มาใช่ปะแล้วก็มา มาฟันมัน อ่ะโอ๊ย นี่มันก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะทุกคน มันจะปอกยากนิดนึงอ่ะ ไม่ไม่ใช่ยากนิดนึงหรอกยากมาก ไปซื้อเอาเด้อ แล้วก็ไม่ต้องออเดอร์มาสั่งนะ ไม่ไปตัดให้นะขี้เกียจ ต้องเอาแต่อันอ่อนๆนะทุกคน อันแก่ๆนี่เราก็แกะทิ้ง ก็จะเป็นประมาณนี้ ตัดเป็นท่อนๆเลยนะทุกคน นี่พอดีคำ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะว่ามันขมจริงเปล่า มันก็ได้อยู่นะ ไม่ต้องต้มน้ำทิ้งก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบขมก็ต้มน้ำทิ้งทีหนึ่ง ถ้าเกิดคนกินขมได้ก็ แกงเลย เนี่ยก็อร่อยดีนะ อุ้ยแต่เมื่อทำมาปอกอะ ซื้อต้องซื้อต้องซื้อเอานะไม่ต้องปอกเอง ทุกคนคะ อันนี้คือสิ่งที่เราจะเอาใส่ที่แกงหวายนะ เห็ด เห็ดกระด้างเขาเอิญนะ แล้วก็จะใส่หมูด้วยนะ ใส่ซี่โครงหมู ใส่เนื้อหมู ใส่หมูสามชั้น หรือว่าจะใส่ปลาก็ได้นะทุกคน แต่ครั้งนี้เราจะใส่หมูนะจ๊ะ เดี๋ยวเราต้มมันออกสักทีนะ อันนี้เราต้มเสร็จแล้วนะหนึ่งน้ำถ้วนเราก็จะเอามาล้าง หอมอ่ะ อันนี้ถ้าเกิดใครกินแล้วไม่ขมนี่แสดงว่าแก่แล้วนะทุกคน ถ้าเกิดยังเป็นวัยรุ่นอยู่เวลากินต้องบอกอุ้ยขมขมขมจังเลยขมขมขมตายว่าเอาเรื่อง ขั้นตอนนี้คือตำพริก พริกก็ไม่ต้องเผ็ดมากก็ได้กระเทียมหอมหอมแดงอ่ะนิดหน่อย ตำพอบุบๆก็พอนะ เดี๋ยวมันจะเผ็ดมากเกินไป แล้วก็อันนี้ น้ำ ยานาง ไม่บังไฟอันนี้เอาใบยานางใส่ในอันนี้เออเอาน้ำยานางใส่ใน แกงหวายของเราเลย อันนี้ อันนี้พริกกระเทียมที่ตำเมื่อกี้ก็ใส่ลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะ อันนี้ผงนัวใส่หลายแซ่บหลายนะ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปเลยก็ได้มันจะได้แบบสุกพร้อมกันครั้งเดียว แล้วก็ใส่หมูลงไป แล้วก็โคเลโคเล ให้แบบกลิ่นหอมไปสามบ้านแปดบ้านนะทุกคนรอให้มันฟดแล้วเรามาชิมรสกัน หืม ดีเวอร์ ตักเสิร์ฟเลยจ้าทุกคน โอ้โห โอ้ย หอมไปสามบ้านแปดบ้านอะปลาร้านัวมากนะทุกคนเอาจริง ไป
เอาตอนหวายเลยนะ หวายเน้นๆ ว้าว อืม หวาน
แต่ต้องกินข้าวยังไงมันจะเป็นแต่แซ่บ เดี๋ยวขอตักก่อน อืม ร้อน โคตรอร่อยเลยบอกเลย ไม่เคยกินแกงหวายที่ไหนแล้วอร่อยเท่านี้มาก่อนทุกคน แล้วก็ขมมากด้วย เพราะว่าถ้าเกิดไม่ขมนี่คือเป็นผู้เฒ่า เอาคำยังไง ระวังลวกดิ้นนะ ขมปะขมปะ ขมปะ
ทุกคน จะบอกว่ามัวแต่เพลิดเพลินกับการกินมากไปหน่อยจนลืมปิดคลิปไปเลยจ้า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ถ้าอยากให้เราทำเมนูไหนๆจากหวายนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะ เดี๋ยวเรามาทำให้กิน แต่ว่า เราอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะ เพราะมันตัดยากมากเลยทุกคน บ๊ายบาย
หมดแล้ว